ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ครับผมเราจะมาเล่น จะ tier list ตัว ROV ที่ผมมีทั้งหมดกันนะครับ ซึ่ง ว่าตั้งแต่ตัวเขาเคยไปดูเลยครับ ตัวแรกครับเอเลนครับ ผมให้นี่ครับตัวนี้ผมเล่นบ่อยที่สุดนะครับ ให้มันเก่งอันนี้คือ ใช้ ดีมากๆผมให้ใช้ดีมากๆครับ ครับ อูคองอันนี้ก็ดี โอเคให้อันนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปครับจิ้งจอก เราเล่นบ่อยนะแต่ให้อันนี้ดีกว่า ครับให้ก็ดีครับผม ให้ก็ดีครับ เวียน ตัวนี้มันก็เก่งนะฮะแต่ผมให้ก็ดีนะ นี่คือผมไม่ค่อยอยากเล่นไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้เล่นเลยไม่เคยเล่นเลย อันนี้ดีอยู่นะ ไม่เคยเล่น บัตเตอร์ฟรีอ่ะไปละ ชุบ ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากหน่อยนะครับ เอ่อตัวนี้ครับเล่นดีนะเดี๋ยวผมให้ นี่รัน นะครับ มันดูแบบไงอะ เฮ้ยหลุดไปทางไหนอะ ไอ้ช้างไปไหนละ ไอ้ช้างไปไหนครับเนี่ย อ๋อนี่อ๋อนี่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  อันนี้อยู่ไหนอะจำไม่ได้แล้วมั้ง เอาไปครับเจ้ากรอส ไม่เล่นดีกว่า <laughs> ไม่เคยเล่นเลยไอ้นี้ซ้ำอ่ะ เอออันนี้ซ้ำทำให้อันเดียวกันเลยแล้วกันนะ มันก็ซ้ำแล้ว ครับโอ้ ใครใช้ก็ดี เล่นดีอยู่นะแต่เล่นดี มันก็ต่ายก็เป็นสกินใหม่นะครับผมให้นี่กัน ร่วมเล่นบ่อยชิบเป่งเลยนะผมให้นี้เลย ครับอันนี้ตุ๊บเข้าไป ปุ๊บ เรียงความลงชอบนะผม ครับ อันนี้ครับเล่นดีครับเล่นบ่อยด้วย นี่แหละ พัสหน่อยพัสก็ดี นี่ครับก็ดีก็ดีหมดเลยครับแถวนี้ ก็ดีก็ดี โอเคครับผม หมดแล้วนะครับผม จาก tier list ครั้งนี้ครับ ก็ลิงก์ตอนนี้เลยครับผม ก็จะเป็นไม่ใช้ดีกว่า ไม่ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับผม คือไม่ใช้ดีกว่านะ ไม่ใช้ดีกว่า ต่อไปคือ นี่ฮะไอ้ก็อ่ะ เอ้ย ต่อไปครับไอ้นี่อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ คือ ก็ พอได้ อะไรเงี้ยเล่นดีเล่นไม่ เล่น ไม่อะไรไม่รู้ไม่รู้ ต่อไปฮะ เป็นอันดับทับ นี่ครับก็ดีครับผม ก็ดีเลยนะครับผม ดีที่สุดดีๆครับผมจะเอาลงไปข้างล่างนะแต่ละช่องนะ ตัวที่ดีที่สุดของแต่ละช่องเอามาผม ช่องที่ไม่ใช้ดีกว่าคือตัวนี้ครับ อาร์ เค ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ ใช้ดีที่สุดในช่องนี้เลยครับ นี่ดอน ครับออกไปครับออกไปครับ เอาคงดีกว่า นี่ครับผมโอ้โห มีตัวก๊อตๆอ่ะ นี่ไซตามะครับต่อยหมัดเดียวจอด แลสนะครับเลือกแลสอ๋อ ไม่ต้องพูดนะฮะเอเรนเยเกอร์ นี่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย ไปครับ